วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูคอนเสิร์ต WOODZ
จอดรถไกลเวอร์ คนแบบว่าเยอะมาก หน้านะคะเป็นสีส้ม
หิวเว้ย
บอกเลยว่า production จัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเป็นคนเปิด vlog ไปคอนเสิร์ตของของใครคะ
WOODZ ค่ะ
ใช
หรื่อซึงยอน
เอาจริงๆห่างหายจากคอนเสิร์ตไป
สามปีได้ไหม
สามปีเลยมั้ง
แล้วเจอยอนล่าสุดคือตอนที่เป็น เอ็กซ์ วัน ตอนไปส่งที่สนามบินเฉยๆ
อืม อืมใช่
ไม่เคยได้ดูการแสดงยอนเลยจะเป็นครั้งแรกที่ยอนมาในฐานะ
อืม
ศิลปินเดี่ยวด้วย
ศิลปินเดี่ยว
ชื่อคอนเสิร์ตว่า WOODZ Colorful
Color Colorful in Bangkok
นะคะ
บัตรโซเอาทุกที่นั่งทุกที่นั่งเต็มหมดเลยทุกคน
ใช่ ใครมีบัตรก็กำไว้แล้ววันนี้ก็ไปสนุกกัน
เออ ไปมันๆกันดีกว่าวันนี้ Let's go
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Thunder Dome แล้ว แต่ว่า จอดรถไกลเวอร์ ไกลแม่ ไกลพ่อมาก ใครหารถขับมาก็คืออย่าหาหาขับเลย มารถส่วนตัวก็คือไม่ได้ จอดรถไกลมากเรามา
อืมมารถสาธารณะดีกว่าทุกคน
เออมารถสาธารณะ
คือเดินขาลากมากเวอร์
ยังไม่ทันเดินนะ แต่ก็รู้สึกว่าต้องเหนื่อยนะ
เหนื่อยอ่ะ
ก็วันนี้เราจะดูลุคของเรา เขาจะมีเดรสโค้ดสีส้มกับสีน้ำเงินหน้านะคะเป็นสีส้ม
<laughs> คือแต่งหน้าโทนส้มมา
แล้วกางเกงก็เป็นสีน้ำเงิน
เออ
ก็จะเป็นลุคประมาณนี้
คือตอนแรกเราวางแผนจะไปนี่ก่อน จะไปหน้าหอใช่ไหมแต่ว่าหิวเว้ย
ไม่ไหวอะหิวมาก
ไม่ไหวหิวคือออกมาข้างนอกอะไรหิวข้าวถ้าเกิดแม่รู้นี่แม่ด่านะว่าแบบกินข้าวข้างนอกบ้านอยู่บ้านไม่กินข้าวโดน
อยู่บ้านไม่กิน เพราะฉะนั้นไปหาข้าวกินก่อนแล้วกัน
ไปหาข้าวกินก่อนแล้วกันนะทุกคน
เติมพลัง
เย้ เร่งรีบนะคะเร่งรีบ
ช่วงเวลาเร่งรีบจะสี่โมงแล้ว
ช่วงเวลาเร่งรีบ
ในที่สุดเราก็มาถึงหน้าหอสักที เราอยู่ที่ธันเดอร์โดมกันแล้วค่ะ คนแบบว่าเยอะมาก ก็ตอนนี้เขาเปิดประตูให้เข้าไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ต่อไปนี้ก็จะเป็นกล้องโทรศัพท์โทรศัพท์ล้วนๆ เราจะเข้ากันแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ตอนนี้เราเข้ามาในฮอลล์แล้วค่ะทุกคนก็คือไกลมากธันเดอร์โดมอะเนาะก็จะมีความใกล้ของมันอยู่แล้วตื่นเต้นมากอีกแค่ ยี่สิบ นาที การแสดงก็จะเริ่มแล้ว
และหลังจากนี้ก็ขอเป็นเสียงพากย์ของเรานะคะทุกคน เปิดคอนเสิร์ตด้วยเพลง
Dirt on My Leather.
บอกเลยว่าเพลงแรกก็โยกกันจนหัวหลุด เพลงต่อมาคือเพลง
Hijack.
และยอนก็เข้าสู่ช่วงทอล์กทักทายแฟนคลับ และมีการดื่มค็อกเทลโชว์เล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับเพลง
Waikiki.
จะบอกว่าเพลงเนี้ยยอนเล่นเยอะมาก ใส่ก้นดุกดิกน่ารักไปหมดเลยอะและเพลงต่อมาคือเพลง
Pool.
ก็ยังไม่หยุดทำตัวน่ารักอีก ได้ฟังเพลงพูสดๆแล้วเหมือนหูเคลือบทองมากอะทุกคน และเพลงต่อมาคือเพลง
Feel like.
สุดจะเท่เลย และช่วงนี้คือช่วงร้องเพลงกับมุจิค่ะ ถามว่ายอนตั้งชื่อช่วงเหรอ เปล่าค่ะ เราตั้งเอง เพราะหลังจากยอนร้องเพลง
Waiting.
ยอนก็อยากฟังเสียงมุจิค่ะ เอาเป็นว่ามันคือการร้องเพลงเนอะทุกคน และเพลงต่อมาคือเพลง
Touche.
และก็เพลง
Different.
เพลงนี้ stage สวยมาก เป็นสีส้มกับสีน้ำเงิน มากันที่เพลงน่ารักอย่าง
Sour candy.
ยอนมีลูกอมมาแจกมูจิกันด้วยนะคะเพลงนี้ พอแจกลูกอมเสร็จก็มีมาสอนเต้นกันด้วย และเพลงที่เรารอคอยก็มาถึง
Multiply.
มากับตุ๊กตาหมีตัวเบ้อเร่อ บอกเลยเพลงนี้โรแมนติกมาก แล้วก็มาต่อกันที่เพลง
Thanks to.
ช่วงร้องเพลงกับมูจิมาอีกแล้วค่ะทุกคน
We just keep it up, just keep it up. We just keep it up, just keep it up. 온 맘을 담아. 한 번 더, one more time. We just keep it up, just keep it up. We just keep it up, just keep it up. 온 맘을 담아 dance, dance, dance.
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรารอคอย
Buck.
พาราเคมาแล้วค่ะทุกคน แต่
저의 하루를 더 예쁘 게 물들 어주신 것 같습니 다.
มาถึงช่วงทอล์กกันอีกครั้งค่ะ
ที่จริงแล้ววันนี้เนี่ยผมพยายามตั้งใจจะทำให้วันของทุกคนเต็มไปด้วยสีสันนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเหมือนทุกคนต่างหากที่มาทำให้วันของผมเนี่ยสวยงามขนาดนี้
ปากหวานไม่ไหวผู้ชายคนนี้
I just wanna say love you goodbye.
และยอนก็เข้าเวทีไปค่ะ เหล่ามูจิก็พยายามอังกอร์เรียกกันอย่างสุดเสียง และภาพจากหลังเวทีก็ปรากฏค่ะ ชุดนี้คือหล่อมาก เราแพ้ทางเสื้อยืดของยอนจริงๆอะ
여러분 이런 걸 미리 찍어놨을 거라고는 상상도 못 하셨죠?
ทุกคนไม่คิดใช่ไหมคะว่าผมแอบถ่ายอันนี้ไว้ก่อน
자, 여러분들 아직 체력 많이 남아 계시죠?
ทุกคนยังมีแรงอยู่ไหมครับ
아직 You guys ready? You guys want more? Really want more? Okay, let's go.
On my own.
เพลงโปรดของเรามาแล้วค่ะทุกคน และต่อกันที่เพลง
Bump bump.
มามันกันต่อเนื่องด้วยเพลง
I hate you.
แล้วก็มาถึงช่วง Goodbye กันค่ะ กว่า สอง ชั่วโมงกว่าเรามีความสุขมากๆในวันนี้ ยอนพูดมาประโยคนึงที่ฟังแล้วทัดใจมุตสึทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณมุตสึที่ค้นพบเขาในท่ามกลางที่นักร้องมากมายขนาดนี้ เราก็อยากจะบอกซึงยอนเหมือนกันว่าขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่เปล่งประกายทำให้เราได้เจอยอนในวันที่นักร้องมากมายขนาดนี้เช่นกัน ซึงยอนนา ขอบคุณนะที่เลือกที่จะมาหากัน
นี่คือสภาพ หลังจบคอนนะคะ ทุกคนคือคอนแม่งมันมากอะแล้วตอนที่ goodbye อะยอนน่ะแสนดีมากเล่นกับเล่นกับแฟนทุกคนไม่ว่าแฟนจะทำท่าอะไรแบบไม่เหนื่อยเลยแล้วเราเป็นโซนที่ไป goodbye แรกๆ เราก็ทำท่าแบบ ยอนก็ ยิ้มแบบน่ารักมาก
ก่อนที่จะเว่นเวอร์ไปมากกว่านี้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าแบบเอ้ยท่าทางมันเป็นยังไงนะ อาจจะนึกภาพตามไม่ออก และนี่คือภาพบนเวทีตอนช่วงที่เรา goodbye ซึงยอนค่ะ เห็นไหมทุกคน ซึงยอนยิ้มตาติ๊กหนึ่งน่ารักมาก เกินความจริงที่ไหนอะอ่ะโอเคโอเค เพย์ได้ค่ะ
คือแบบ nice มากประทับใจมากอะ ซึงยอนเล่นคอนมันมากจริงๆ ด้วยความที่มันมีวง band มาด้วยอะแล้วแบบเขาให้เต็มร้อยมากๆอะ เหนื่อยอะเหนื่อยมากสนุกมากสามปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้มาคอนเสิร์ตเกาหลีเลยแล้วรู้สึกว่าวันนี้เป็นความเป็นตัวตนเราอีกครั้งอะที่มันกลับมาเนี่ยแหละสิ่งที่เราขาดหายไปในช่วงสามปีที่ผ่านมา